จีนเจอคลื่นความร้อนหลังคาบ้านละลาย มณฑลหลายแห่งในจีนกำลังเผชิญกับอุณหภูมิความร้อนสูง เนื่องจากคลื่นความร้อนทำให้ยางใต้หลังคาโบราณละลายและถนนพัง อีกทั้งอากาศที่ร้อนอบอ้าวทำให้ประชาชนต้องมองหาพื้นที่เย็นๆเพื่อหลบสภาพอากาศอันเลวร้าย วันนี้ค่ะเวลา สิบเอ็ด โมงตามเวลาท้องถิ่น หกสิบแปด เมืองในจีน รวมทั้งเซี่ยงไฮ้และบริเวณหนานจิง ได้รับการเตือนภัยสีแดงเป็นระบบเตือนภัยคลื่นความร้อนสูงสุดจากทั้ง สาม ระดับ คาดว่าอุณหภูมิจะสูงเกิน สี่สิบ องศาเซลเซียสนานกว่า หนึ่ง วัน ขณะที่เซี่ยงไฮ้ยังคงต่อสู้กับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และเตือนประชาชน ยี่สิบห้า ล้านคน พร้อมเผชิญกับอากาศร้อนในสัปดาห์นี้ ซึ่งนับตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสิบหก เซี่ยงไฮ้มีอุณหภูมิสูงกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียสเพียง สิบห้า วันเท่านั้น ภาพที่แชร์ทางโซเชียลมีเดียแสดงให้เห็นเจ้าหน้าที่ตรวจเชื้อโควิดคนหนึ่งใส่ชุด พี พี อี นั่งกอดแท่งน้ำแข็งสูง หนึ่ง เมตรอยู่ข้างถนน บริเวณด้านหน้าสวนสัตว์เปิดเซี่ยงไฮ้ ขณะที่เจ้าหน้าที่ต้องใช้น้ำแข็ง แปด ตันต่อวันเพื่อรักษาอุณหภูมิความเย็นให้กับสัตว์ต่างๆ ซูตาเหริน ชาวเซี่ยงไฮ้กล่าวระหว่างที่ลูกของเธอกำลังเล่นน้ำพุอยู่ว่า ปีนี้คลื่นความร้อนมาไวกว่าปีที่แล้วนิดหน่อย ซึ่งจีนกำลังเผชิญกับหน้าร้อนที่ต่างไปจากปีที่แล้ว เพราะคลื่นความร้อนและฝนตกหนักสลับกันสร้างความหายนะทั่วประเทศ รัฐบาลเซี่ยงไฮ้กล่าวว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เกิดขึ้นในขณะนี้ทำให้ต้องแจ้งเตือนภัยสภาพอากาศที่อาจจะเกิดขึ้นกลางเดือนกรกฎาคม ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ร้อนที่สุดและชื้นที่สุดของปี นอกจากนี้ค่ะสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นรายงานว่าถนนบางแห่งในเมืองทางตอนใต้ของมณฑลเจียงซี ยกตัวโก่งสูงขึ้นอย่างน้อย สิบห้า เซนติเมตร เนื่องจากอากาศร้อนมากค่ะ